ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ผม
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งข่าวจะบอกว่าอันเนี้ยแซ่บมากเมื่อเช้านั่งอ่านอยู่
ยังไงคะ
คนที่ไม่ถูกพูดถึงอ่ะจะเฉยๆแต่พี่มั่นใจว่าคนที่ถูกพูดถึงสิบคนเนี้ยต้องมีสะดุ้งแน่เลย
อือหือ อ่าฮะ
สมาคมนักข่าวบันเทิงเนี่ยทุกปีเขาจะมีจะมีเหมือนกับนามแฝง
อ่าฮะ
มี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 ชื่อเล่นให้กับ
ฉายา
ฉายาดังๆให้กับศิลปินดาราของเราปีนี้ก็ออกมาแล้วคุณแต้วณฐพรเนี่ยฉายาคือนาลีลอกคราบ
นาค
เออีนาคีลอกคราบ
นาคีลอกคราบยังไงอ่ะพี่พีเค
ก็เขาเล่นเขาดังจากละครเรื่องนาคีใช่ไหมแล้วพอเขาเลิกกับแฟนเก่ามาคบกับแฟนใหม่เงี้ยเขาเหมือนเขาเปลี่ยนจากสาวที่หวานๆเป็นสาวเซ็กซี่
อ่าฮะ เป็นเปรี้ยวไปเลยนะคะ
เออ
แล้วก็คนที่สองนะคะ ก็คือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ได้ฉายาว่าเช้าทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
อันนี้ทั้งประเทศรู้อยู่แล้วเบลล่ารานีอีเรียมกู้ชาติเขาบอกว่าหนังไทยเนี่ยช่วงก่อนโควิดจนถึงกลางโควิดเนี่ยหนังไทยพังพินาศมากแต่ว่าเพราะหนังเรื่องใหม่ของเบลล่าอีเรียมซิ่งเนี่ยซึ่งกวาดรายได้ไปกว่าสองร้อยล้านก็เลยมากู้ชาติ
อือฮึ ค่ะ โอ้โหทำไปได้ยังไงอะช่วงโควิดนะ
เยอะมากเยอะมาก
ค่ะ แล้วก็คนต่อไปนะคะ คุณซาร่าค่ะซิงกินี่นะคะ ฉายาแม่ไม้สายโป๊ะนะคะ
อ่ะ อันนี้ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วอีกคนทุกคนรู้ดีอยู่แล้วอ้ำพัชราภาครับตัวแม่ทำแทนไม่ได้ก็หมายความว่านางเอก
ค่ะ อุ้ย เหมือนชื่อเพลงหนูเลยอะ
เพลงชื่ออะไร
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ร้องให้ฟังหน่อยสิ
คนที่ไม่ใช่แฟนไม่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 ฉายาเขา
พอจบไป แมทพิรณีนางเอกมือปราบสายเกลียนอันนี้รู้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
รัศมีแขแก้วลอยคอยที่ศาล
โอ้โห โอ้โห
ที่เขาโดนโดนไฮโซแก้วปาหน้านั่นแหละเออ
ค่ะ แล้วก็ฉายาต่อไปนะคะ พี่ธัญญาธัญเรศนะคะ ได้ฉายาเมียหลวง never die
อันนี้จริง
ฆ่าไม่ตายนะฮะ
คุณหนุ่มสอนรามนะคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้งมันคล้องไงวะคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้ง
ก็เททิ้งไง
อ่ะคนสุดท้ายไบรท์วินคู่นี้จริงๆเลยนะครับคู่จิ้นฟินหลายวงเล็บล้านเพราะปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ค่าตัวอีเวนต์ค่าตัวการออกงานเนี่ยบอกได้เลยว่าหลายล้านบาทแล้วไปหารกันเอาเองกันแล้วกัน
โอ้โหฟาฟาดซับกันแบบแพ็คคู่รัวๆกันเลยนะคะ
อืมขอบคุณค่ะจากสนุก ดอท คอม ด้วยกันแล้วกันนะครับแขกรับ
ค่ะ
ครับดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกริ่งนะครับ